สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้เจ้ก็สิมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องผ้าฝ้ายดักแด้นะคะ ที่ไปที่มาเป็นหยังเฮาค่อยเอิ้นผ้าดักแด้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เจ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผ้าไทยสไตล์เจ้อี๊ดแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับ ผ้าฝ้ายดักแด้นี่นะคะ แต่ก่อนที่ไปที่มาก็คือ ตอนแรกที่เจ้ขายผ้าก็สิมีแม่ค้า กลุ่มทอมาจากทางสกลเอาผ้าตัวนี้มานำเสนอเจ้ ผ้าฝ้ายดักแด้เจ้สิเอาบ่ เจ้ก็สงสัยเอ๊ะดักแด้มันคืออิหยังมันเป็นผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย แล้วเจ้ก็เลยบอกเพิ่นเอามาให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวตัวนี้นะคะผ้าฝ้ายดักแด้ก็คือ ผ้าฝ้ายซี่กวางเส้นเล็กเด้อค่ะนี่ค่ะ ตัวอย่างผ้าฝ้ายดักแด้ งามบ่ค่ะพี่น้องงามบ่ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายดักแด้คามสกลจ้ะ ความยาวเพิ่นสิอยู่ประมาณ2เมตรกว่าเด้อค่ะพี่น้อง ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ2เมตรกว่าเราเอาไปตัดอะไรได้ ตัดชุดเดทได้ชุดหนึ่ง ตัดเสื้อผู้ชายได้ตัวหนึ่ง หรือ ตัดเสื้อผู้หญิงได้ตัวหนึ่งก็สิเหลือผ้าถ้าเป็นแขนสั้นก็สิเหลือผ้าค่ะ ตัดกระโปรงได้ตัวหนึ่งหรือจะไปตัดผ้าถุงได้ตัวหนึ่ง ตัดกางเกงได้ตัวหนึ่งจั่งซี้นะคะเพราะว่าผ้าเขาบ่แม่นผ้าชุดเขาเป็นผ้าความยาว2เมตร ความกว้างฟืมเขาสิประมาณหนา100เด้อค่ะฟืม100ก็คือหนาเมตรหนึ่งค่ะ ที่ไปที่มาของผ้าฝ้ายดักแด้ก็คือ ผ้าฝ้ายดักแด้เกิดจากการเอาด้ายซี่กวางเส้นเล็ก จะอยู่ที่ซี่กวางเบอร์30 4เส้นเอามาควบกันควบคืออิหยังก็คือเอามาฝันร่วมกันให้เป็นเส้นเดียวค่ะ ซี่กวางเส้นเล็กเบอร์30 4เส้น เอามาควบกันร่วมกันให้เป็นเส้นเดียวให้เป็นผ้าฝ้ายดักแด้นี่แหละค่ะจุดกำเนิดของฝ้ายดักแด้ เมื่อได้เส้น ดักแด้เส้นหนึ่งแล้ว เฮาก็เอาไปย้อมสี ตามที่เฮาต้องการเด้อค่ะจะไปย้อมครามหรือจะไปย้อมเคมีจะไปย้อมสีใดก็ได้ที่ลูกค้าสั่ง แล้วเฮาก็เอามา ค้นทางเครือหรือเอาไปมัดหมี่ ให้เป็นลวดลาย นะคะแล้วก็เอามาทอทางพุ้งค่ะ มันก็จะเป็นผืนผ้าให้เฮาได้สวมใส่แบบนี้พี่น้อง นี่ค่ะเอามาชัดๆตัวนี้เลยผ้าฝ้ายดักแด้ เมื่อเป็นผืนผ้าแบบนี้แล้วเฮาก็เอาไปมักนิ่มฟิกสี แล้วก็ ผู้ใดบ่อยากอัดกาวก็บ่ต้องอัดค่ะ เข้าไปตัดเลยใส่สบาย หรืออยากให้ผ้าอยู่ทรงเฮาก็ไปอัดกาวค่ะ อัดผ้ากาวก่อนเอามาตัดเย็บ สำหรับมื้อนี้เจ้สิเอากางเกงผ้าฝ้ายดักแด้ นำมาให้พี่น้องเฮาได้ชมความสวยของเขา ผู้ใดสนใจก็สามารถ โทรสอบถามเจ้ได้ หรือทักเข้ามา ในใต้ความคิดเห็นได้นะคะทักมาสอบถามได้แล้วเจ้ก็สิขึ้นเบอร์โทรให้ สำหรับเบอร์โทรที่สามารถติดต่อเจ้ได้หรือเข้าไปในช่องเพจ Fashionphathai สไตล์ดารุณีนะคะ Fashionphathai by ดารุณีค่ะ เดี๋ยวเจ้จะยกกางเกง ขาคุณนายผ้าฝ้ายดักแด้ให้เพื่อนๆเฮาได้ชมเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ้ขอเก็บผ้าก่อนนะคะ ไส้แรกนะคะจะเป็นกางเกงขาคุณนายผ้าฝ้ายดักแด้ นี่ค่ะ กางเกงขาคุณนายผ้าฝ้ายดักแด้ รอบเอว26รอบเอว26สิมีนำกันอยู่ประมาณ 3-4 ตัวค่ะ ตัวแรกจะเป็นสีชมพูค่ะ นี่เลยเอว26ค่ะตัวนี้ความยาวจะอยู่ประมาณ36 37นิ้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเฮาสนใจอยากชมตัวนี้นะคะก็ทักแจ้งเจ้เข้ามา ตามรหัสนี่ค่ะ เห็นบ่ M261 ค่ะเพื่อนๆ M261 ค่ะ สนใจสอบถามก็แจ้งมาเลยนะคะเด้อ จะเป็นสีโทนออกชมพูค่ะ พื้นจะเป็นเขียวเทา ตัวนี้เลยค่ะ กางเกงขาคุณนายค่ะผ้าฝ้ายดักแด้ข้ามสกล สนใจตัวนี้ทักมาสอบถามเจนะคะเด้อ ตัวที่สองจะเป็นโทนเทาค่ะ เทาข้าม ขาคุณนายคือกัน มีจะเป็นมีลายเกี่ยวค่ะตัวนี้ มัดมีเป็นมีขันค่ะ ตัวนี้รหัส M262 ค่ะเพื่อนๆเขากำลังซูมอยู่นะคะเด้อ M262 ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ M262 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่ 3 ของรอบเอว 26 จะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้รหัสเจตั้งไว้ M264 ค่ะ เพื่อนๆ M264 ค่ะ เห็นปะนี่ค่ะ เขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลไล่ขอเจ้าฟ้าค่ะ เพื่อนๆ M264 ค่ะ รอบเอว 26 สิมีอยู่ 3 ตัวค่ะ ต่อไปเป็นเอว 28 ค่ะ เอว 28 จะสิมีหลายตัวแน่ค่ะเพื่อนๆ เอว 28 มีอยู่ประมาณ 6 ตัว ตัวนี้จะเป็นผ้ามีลายกุญแจจีนสีชมพูค่ะ พื้นสีเขียว เขียวเทา เป็นทรงขาคุณนายค่ะ รหัส M282 ค่ะ M282 โทนชมพูค่ะ เพื่อนๆ M282 ค่ะ ตัวต่อไปค่ะสำหรับรอบเอว 28 นะคะ เพื่อนๆสำหรับรอบเอว 28 รู้สึกว่าเอว 28 นี่ มันสิมีอยู่ประมาณตัวหนึ่งค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเจจะยกเอว 30 ต่อไปเป็นเอว 30 ค่ะ 28 มีตัวเดียว ตัวนี้รหัส DD 306 ค่ะ จะเป็นลายมีขันค่ะพี่น้อง เป็นลายหมีขั้น ขาคุณนายกระเป๋าสองข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีเทา มีขันลายสีโอรสค่ะ เพื่อนๆ เอว 30 ค่ะ ต่อไปเอว 30 รหัส DD 301 ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้จะเป็นโทนสีหวานสีพาเทล DD 301 ค่ะ สนใจตัวนี้ก็สอบถามมาได้ค่ะ กางเกงสวยๆ ผ้าฝ้ายดักแด้ค่ะ ตัวนี้นะคะเด้อ ออกโทนเขียวมินค่ะ เขียวฝรั่ง ตัวที่ 3 ค่ะ จะเป็นลายสอดหลอง โทนชมพูหวานค่ะ ตัวนี้เลย DD 305 ค่ะรหัส DD 305 DD 302ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีโอรสค่ะ เป็นโทนสีหวาน ไล่มีขันจ้ะ DD 305ตัวนี้ DD 303ค่ะ จะเป็นโทนสีเหลืองทอง ลายนี้ก็สวยสำหรับสาวๆเอว30ค่ะพี่น้อง DD 305ค่ะ อ๋อ DD 303ค่ะ ตัวนี้ DD 303ตัวนี้ก็ไล่มีขันค่ะ DD 304ค่ะ DD 304ค่ะสำหรับเอว30ก็หมดแล้ว ต่อไปค่ะ เป็นรอบเอว34ค่ะ รอบเอว34ก่อน32เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า34อยู่ข้างบนสำหรับสาวเอว34ค่ะ ตัวแรก ตัวนี้ค่ะ สีออกโทนเปลือกมังคุดค่ะ DD 341จ้ะ DD 341สวยค่ะตัวนี้ DD 341ต่อไป M342 ค่ะ จะเป็นโทนสีข้าม M342 ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ M342 ค่ะ ตัวนี้จะว่างผาไล่ขวาง เป็นโทนคามเขียวค่ะ สวย รอบเอว34ค่ะ ต่อไปค่ะ M343 สีข้ามค่ะ ข้ามขาว M343 ค่ะ M346 ค่ะกับสีข้ามคือกันจ้ะ ลายฟันปลา M346 ค่ะตัวนี้ M346 ค่ะ ตัวนี้ M347 ค่ะ สีชมพู M347 ค่ะ กางเกงเอว34นะคะ สะโพกจะอยู่ที่ 44 ค่ะ สะโพกกางเกงเฮาสิบวก10ให้ค่ะ ค่ะ เอว34ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเจยกเอว32ให้ เอว32ตัวแรกสีชมพูค่ะ M328 ค่ะ ตัวนี้สีชมพู M328 จ้ะ M328 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ M323 ค่ะ M323 สวยค่ะ ตัวนี้จะเป็นโทนฟ้ามีขันค่ะ DD 323ค่ะ รหัส DD 323ค่ะ DD 323ค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ตัวนี้ DD 322ค่ะ DD 322ผ้าฝ้ายดักแด้คำสกลจ้ะ ส่งขาคุณนาย ต่อไปสำหรับสาวๆ รอบเอว36ค่ะ รอบเอว36มีอยู่3โตค่ะ เพื่อนๆ ตัวแรกค่ะ M361 ค่ะ ขาคุณนาย M361 ค่ะ M361 ค่ะ M366 ค่ะ สีเขียวค่ะ M366 ค่ะ M362 ค่ะ ค่ะ นี่คือตัวอย่างกางเกงที่เฮาตัดเย็บจากผ้าฝ้ายดักแด้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจ๊ก็ขอยกตัวอย่าง สินค้าที่เฮาตัดเย็บจากผ้าฝ้ายดักแด้ คุณสมบัติของผ้าฝ้ายดักแด้เขาก็จะนุ่ม ใส่สบาย ซับเหงื่อได้ดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆ FC คนใดที่เขามาเห็นคลิปนี้ เจ้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้หมู่ๆเฮาได้เห็นนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่หมายเลข 098 916 2949 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ